เราอยากที่จะโฟกัสเรื่องอะไรค่ะ เราอยากที่จะโฟกัสเรื่องอะไร เราอยากที่จะทำ เราอยากที่จะโฟกัสด้านไหนในชีวิตของเรา มี ตัวตนด้านไหนของเรา หรือนิสัยอะไรของเราที่เราอยากให้โฟกัสหรืออยากที่จะพัฒนา และเราก็ใส่ประโยคทรงพลัง ที่มันเกี่ยวข้องที่มันทำที่ทำให้เรามั่นใจ แล้วก็ให้เราได้ ก้าวข้าม รูปแบบพฤติกรรมเดิมๆ แล้วก็ทำให้เรามั่นใจในว่าเราสามารถทำเป้าหมายนั้นให้เกิดขึ้นได้ค่ะ
ก็จากประสบการณ์นะคะเชื่อว่าทุกคนนะคะจะมีความสำเร็จเคยมีร่องน้ำความสำเร็จมาก่อนหน้านี้อยู่แล้ว ถ้าเรารู้สึกว่าเรายังหาประโยคที่มันแบบมันยังไม่สั่นสะเทือนข้างในของเราอ่ะให้กลับไปดูร่องน้ำความสำเร็จสถานการณ์เหตุการณ์อะไรที่เราเคยสำเร็จอะค่ะแล้วดูว่าในบริบทนั้นน่ะเราใช้ชีวิตแบบไหนเรามีพลังงานแบบไหนแล้วเอาสิ่งนั้นอะกลับมาเป็นประโยคให้เราอีกครั้งหนึ่งได้ค่ะเอาดึงดึงตัวตนของเรากลับมาตรงนี้ส่วนหนึ่งก่อนแล้วก็อีกอันหนึ่งนะคะก็คือว่าอ่าหลายครั้งที่เราแบบเขียนประโยคที่เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยฉันไม่ใช่มันไม่ใช่อ่ะมันจะเกิดความย้อนแย้งไม่สอดคล้องในตัวเราอ่ะมันจะทำให้ประโยคนี้มันขาดพลังไปเพราะฉะนั้นเราอาจจะเริ่มประโยคที่มันเล็กๆที่มันแบบส่งเสริมเราจุดเล็กๆก่อนแล้วค่อยๆพอเราทำมันสำเร็จอ่ะแล้วเราค่อยๆเพิ่มมันขึ้นเรื่อยขึ้นเรื่อยอย่างเงี้ยมันจะทำให้จิตใต้สำนึกของเราอะค่ะมันค่อยๆสั่งสมความสำเร็จหรือพลังงานที่เราสร้างขึ้นนะคะ
ใช่
แบบนี้ค่ะโอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ มีกระบวนการอยู่แหละ ตู่เคย ตู่เคยนำนะคะ เป็น เขาเรียกว่าเป็น self love mantra นะคะ จริงๆมันก็คือประโยคทรงพลังที่เราเอามาใช้ได้เนาะ อย่างพี่ประสอนก็อย่างใช้อย่างพี่ประสอนว่าก็ได้ ก็คืออะไรที่มันเคยเป็นร่องน้ำความสำเร็จของเรา ที่เราย้อนเห็นความยอดเยี่ยมของเรา ก็สามารถใช้ตรงความยอดเยี่ยมของเราอะ โฟกัสตรงสิ่งนั้นก็ได้นะคะ หรือโฟกัสในสิ่งที่เราอยากที่จะพัฒนาก็ได้ค่ะ Incantation ค่ะ เป็น เป็นการพูดประโยคทรงพลังนะคะ พูดมาจากใจ พูดมาจากการที่เราใช้ทั้งน้ำเสียง ความรู้สึกและท่าทางนะคะ เพื่อที่จะทำให้จิตใต้สำนึกของเราเชื่อในสิ่งสิ่งนั้นนะคะ อันนี้มีรากมาจากการสะกดจิตตัวเองนะคะ ดังนั้นค่ะ การที่เราอยากที่จะสร้างชีวิตแบบที่ต้องการนะ โค้ชของตู่นะ คุณไมเคิลนะคะ มีรายได้เพิ่มขึ้นถึง หกร้อยเปอร์เซ็นต์ หลังจากทำ Incantation ยี่สิบ นาทีต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ทำให้รายได้ของเขาเนี่ยพุ่งแบบว่า หกร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะฉะนั้นนะคะอ่ะ พี่วาบอกว่าให้ได้พูด Incantation นะคะ อันนี้เป็นคำใหม่นะตู่ก็ยังไม่ค่อยคุ้นปาก เวลาที่เราจะพูดนะคะ อยากจะบอกว่าเราก็จะมีประโยคของเราเนอะแล้วก็พูดซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆแล้วก็พูดจากใจของเรานะคะ เอาล่ะ ตัวอย่างนะคะ ฉันสนุกและอิสระในการใช้ชีวิต ฉันสำเร็จง่ายๆ รวยแบบง่ายๆ สบายๆ มหัศจรรย์ ฉันมั่นใจและศรัทธาในตัวเอง ฉันสุขภาพดีหุ่นดีมีเสน่ห์คล่องแคล่วพลังงานสูง ฉันเป็นเทพแห่งการสื่อสาร ฉันเป็นอินฟลูเอนเซอร์เงินล้าน ฉันสนุกและอิสระในการใช้ชีวิต ฉันสำเร็จง่ายๆ รวยแบบง่ายๆ สบายๆ มหัศจรรย์ ฉันมั่นใจและศรัทธาในตัวเอง ฉันสุขภาพดีหุ่นดีมีเสน่ห์คล่องแคล่วพลังงานสูง ฉันเป็นเทพแห่งการสื่อสาร ฉันเป็นอินฟลูเอนเซอร์เงินล้าน ตัวอย่างค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่เอาไปทำนะคะ เน้นให้เราได้ทำอย่างเงี้ย พูดแบบเนี้ยเรื่อยๆเรื่อยๆพูดออกมาจากความรู้สึกนะคะ ต่อเนื่อง ยี่สิบ นาทีถ้าทำได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอาประโยคที่เราท่องได้และจำได้ค่ะ เพราะฉะนั้นมันไม่ควรจะยาวมากค่ะ หมายความว่าถ้าไปดูประโยคของโทนี่โรบินส์นะคะ เขา เขาก็มีประโยคซึ่งเขาพูดจน เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เขาพูดจนเขาจำได้เนาะ อาจจะพูดสักประมาณแบบ สี่ห้าประโยคอะค่ะ ให้ดู ให้ดูตัวพ่อดีกว่า กำลังหาให้นะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบที่จะตอบให้พี่วาคือควรจะเป็นประโยคที่เราจำได้ แล้วก็พูดซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆจนผลลัพธ์มันเกิดขึ้นแล้วค่ะ แล้วค่อยเปลี่ยนค่ะ แล้วโทนี่พูดเบอร์นี้ค่ะ
I'm one with God and God is everything. God's wealth is circulating in my life. Wealth flows to me in avalanches of abundance. All my needs, desires, and goals are met instantaneously by infinite intelligence, for I'm one with God and God is everything. God's wealth is circulating in my life. His wealth flows to me in avalanches of abundance. All my needs, desires, and goals are met instantaneously by infinite intelligence, for I'm one with God and God is everything.
นะคะ เพราะฉะนั้นประโยคมันก็จะซ้ำๆ แล้วก็ สี่ห้าประโยคที่เราจำได้ แล้วก็พูดมาจากความรู้สึกซ้ำๆวนๆๆๆจนกระทั่งเราได้ตามเป้าหมายนั้นแล้วค่ะ อืม เมื่อกี้ได้ยินใช่ไหมคะ ขนลุกเลยฟังแล้วใช่ไหมคะ ดีมากใช่ค่ะ ต้องใส่ความรู้สึกค่ะ ถูกต้องค่ะ